ว้าย
เฮ้ย เออกี้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงดังปังเสียงอะไรแตกเหรอ
ไม่ค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ ใครก็ไม่รู้เอาหินมาปาใส่ฉันนะคะ
ฮะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม
ไม่ค่ะฉันไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วไอ้นั่นน่ะมันปาหินมาจากทางไหนเดี๋ยวผมไปสั่งสอนมันให้
ฉันเห็นมันวิ่งไปตรงนู้นแล้วอะค่ะ
ได้แล้วครับเดี๋ยวผมไปจัดการมันให้ คุณกี้ครับ ผมขอโทษนะครับ มันวิ่งไวมากเลยอะผมตามมันไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะมันคงเป็นพวกไอ้โรคจิตแถวนี้แหละมั้งคะ
คุณกี้ไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
ค่ะงั้นกี้ว่าเราไปเดินเล่นกันต่อเถอะนะคะ
คุณกี้เนี่ยสวยหุ่นดีตรงปกตามแอปโปรไฟล์หาคู่เลยนะครับ
อาร์ตคะขอบคุณคุณมากนะคะที่มาเดทกับฉันอะ
โหผมต่างหากเหรอครับต้องขอบคุณคุณน่ะ แต่หลังจากนี้ไป คุณอย่าเพิ่งทิ้งผมเลยนะ เรามานัดเดทกันเรื่อยๆได้หรือเปล่า
ฉันไม่ทิ้งคุณหรอกนะคะแต่ว่าฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วอะงั้นฉันกลับบ้านก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับ ก่อนไปเนี่ยผมขออะไรคุณได้ไหม
ขออะไรคะ
ขอ กอดคุณหน่อยได้ไหมครับ
งั้นฉันกลับก่อนนะคะไว้ฉันจะทักไปหาใหม่ค่ะ
ครับ ไว้เจอกันนะครับ ผมชอบคุณมากเลยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ โหยนึกว่าจะรวยเสียเวลาว่ะ มีแค่หกพันเนี่ยนะ ฉันใช้วันเดียวก็หมดละ ไม่ทักไปให้เสียเวลาหรอก คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ มีกล่อง Wi-Fi บนหัวด้วย โอ๊ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ข้าวเที่ยงก็อิ่มเกิน พุงจะออกแล้วเนี่ย
คุณกี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ไอซ์ปะ
ครับ โห คุณกี้นี่ตัวจริงเด็ดกว่าในรูปอีกนะครับ
บ้า คุณไอซ์ก็ล้อหล่อนะคะ หล่อกว่าในรูปเยอะเลยค่ะ
คุณก็ว่าไป แล้วนี่คุณกินมื้อเที่ยงมายังครับ
ยังค่ะยัง หิวหิวค่ะ
งั้นคุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อหนึ่ง
ยินดีค่ะ
งั้นไปกันครับ เชิญนั่งครับคุณกี้ ร้านอาหารร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ
เอ่อ คือ ฉันขอไม่นั่งดีกว่าค่ะ
เอ้าไม่นั่ง แล้วจะกินยังไงเหรอครับ
ฉันถนัดยืนกินมากกว่านะคะ
ยืนกิน ทำไมไม่นั่งล่ะครับ คุณไม่เมื่อยเหรอครับ
อ๋อ คือว่าฉันเนี่ยยืนกินมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ งั้นฉันขอยืนกินแล้วกันนะคะ
อ๋อ เชิญครับ อาหารมาแล้วนะครับ น่ากินทุกจานเลยนะครับ เชิญคุณกี้ทานได้เลยครับ
ค่ะ หืม อร่อยจริงๆด้วยค่ะคุณไอซ์
ผมดีใจนะครับที่คุณกี้ชอบอะครับ งั้นไว้วันหลังเรามาทานกันอีกไหมครับ
มาค่ะ มาแน่ๆค่ะ
ครับ
ไอซ์คะ ช่วยหยิบกระดาษทิชชู่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ งั้นเดี๋ยวกี้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่ากินน้ำเยอะไปหน่อยอะค่ะ
เชิญเลยครับ รีบๆกลับมานะครับ ผมคิดถึง
ค่ะ
นี่พวกคุณเป็นใครกันนะครับ เออ มีอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
คุณครับ คุณฟังผมนะครับ เลิกคบกับกี้ซะ
ฮะ นี่คุณเป็นใครเนี่ย คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม คุณถึงกี้เหรอ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นครับ คือคุณกี้เนี่ยเขาเป็นมิจฉาชีพครับ หลอกปล้นคนจากแอปหาคู่อะ
ฮะ ว่าไงนะ
คนอะไร น่ารักเป็นบ้าเลย สะโพกนี่ของแท้เลย โห จะจีบให้ติด เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย
เงียบๆอย่าตะโกน
ทำไมอ่ะ นี่คุณจะทำอะไรผมอ่ะ จะปล้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ปล้นแค่จะเตือน คุณเจอกี้ที่แอปหาคู่ใช่ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ เขาเป็นแฟนคุณเหรอ
ก็เป็นแค่แฟนเก่าที่เจอจากแอปหาคู่เหมือนคุณนั่นแหละ ผมเตือนเลยนะอย่าไปคบกับกี้เลยอย่างเนี่ยมันร้าย
ร้ายยังไง
ผมเสียเงินไปสามแสนทองอีกสามเส้นรถอีกหนึ่งคัน ผมโดนอย่างเนี่ยปอกลอกจนแทบหมดตัว ไม่รู้นะคุณจะเชื่อไหม แต่เดี๋ยวผมให้ดูนี่
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ ทำไมผมไม่เห็นรู้ตัวเลย
ก็อย่างเนี่ยมันทำไปกี่คนแล้วล่ะ
งั้นเอางี้ไหมครับ เรามาแก้แค้นหนังนั่นกัน แล้วเอาเงินเราคืนมา
ฮะ คุณมีแผนเหรอแล้วคุณจะทำยังไง
อืม ผมคิดแผนได้แล้ว
ไม่จริงอ่ะ ผมไม่เชื่อ คุณเอาอะไรมาพูด เขาก็ดูออกจะน่ารักดีนี่ครับ
ถ้าไม่เชื่อคุณก็ดูที่คอคุณดิ เฮ้ย ทองฉันหายไปไหนเส้นหนึ่งวะ ไอ้เส้นนั้นอะราคาเป็นแสนเลยนะเว้ย
นั่นไงครับผมบอกคุณแล้วครับทิ้งมันไปเลยคุณระวังคุณจะเสียเป็นล้านนะครับ
ไม่
ฮะ
ทิ้งธรรมดาก็ไม่สะใจสิครับ ผมว่าพวกเราต้องทำอะไรสักอย่าง
มันต้องแบบนี้สิครับ งั้นเอางี้นะครับคุณทำตัวปกติไป เดี๋ยวที่เหลือพวกผมจัดการเอง
เอ่อ ไอซ์คะ ฉันว่าฉันอิ่มแล้วล่ะค่ะ
อิ่มแล้วเหรอครับ ผมเห็นคุณกินไปแค่นิดเดียวเองนะครับ
คุณก็เห็นว่าฉันตัวแค่นี้เองนะคะ กินคำสองคำก็อิ่มแล้วค่ะ
งั้น ผมอิ่มแล้วก็ได้ครับ
อ่ะ ไม่เอาสิคะ คุณกินต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันรอ
ไม่เป็นไรครับ ผมอยากพาคุณไปเที่ยวที่อื่นต่อครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ กี้ นี่มันอะไร
ไอ้คะ คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ คุณใจเย็นๆนะคะ
นี่มันทองของผมนี่ คุณเอาไปทำไม ผมส่งคุณเข้าคุกได้เลยนะกี้
ไม่นะคะไอ้คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ นะคะ
จะแถอะไรอีกเหรอฮะนางตัวดี
เออคือแม่ฉันป่วยอะค่ะ ฉันต้องหาเงินไปรักษาแม่ ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้อะค่ะ ฉันขอโทษนะคะ แม่ฉันป่วยจริงๆนะคะ
โธ่คุณมุกตื้นๆแบบเนี้ยใครๆเขาก็เล่นกันครับมันซ้ำหมดแล้วคุณครับ โทรแจ้งตำรวจเลยครับ
คุณคะ แม่ฉันป่วยจริงๆนะคะ
แต่ตอนเราคบกัน คุณบอกผมว่าแม่คุณเสียไปแล้วนี่
คุณคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ อย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะคุณ ฉันจะคืนเงินให้พวกคุณทั้งสามคนเลยค่ะ
ผมโทรแจ้งตำรวจแล้วล่ะ ตำรวจกำลังจะมา
ไอ้คะ ฉันขอโทษนะคะ คุณไม่รักฉันเหรอคะ คุณช่วยฉันหน่อยไม่ได้เหรอคะ
ตอนแรกผมก็ชอบคุณนะกี้ แต่ตอนเนี้ยผมเข็ดแล้วล่ะ ถ้าคุณไม่ติดนิสัยขี้ขโมยนะ เราคงได้คบกันไปแล้วล่ะ โชคดีในคุกนะกี้
ไม่นะ ไม่